เราจะมาสังเคราะห์แสงกันอีกนิดนึง หลายคนจะงงแบ่ง part งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันอีกนิดนึง เอาแบบชิคๆเลย อ่ะ photosynthesis ก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสง เดี๋ยวให้ดูแผนภาพดูก่อนละกันว่า มีเรื่องอะไรบ้าง แต่หลายคนจะงงและอ่านไม่ถูก สังเคราะห์แสงก็จะประกอบไปด้วยความรู้จากนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งไม่ขออธิบายละกัน ว่าเราค้นพบการสังเคราะห์แสงได้ยังไง 2 เกี่ยวกับคลอโรพลาสต์ก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าส่วนประกอบของคลอโรพลาสต์มีอะไร มีเยื่อหุ้ม2ชั้น ข้างในมีไทลาคอยด์ไทลาคอยด์หลายๆอันเรียกว่ากรานาข้างในเป็นน้ำ ข้างในไทลาคอยด์ก็จะเป็นลูเมน น้ำในคลอโรพลาสต์คือสโตมาอะไรแบบเนี้ย แล้วก็พวกสารสีต่างๆ ว่าสารสีไหนพบในไหนบ้าง ก็แคโรทีนอยด์เนี่ย จะพบในสิ่งมีชีวิตที่สังเคราะห์แสงได้ทุกชนิด คลอโรฟิลก็เหมือนกัน ยกเว้นพวกแบคทีเรียอะไรแบบเนี้ย กราฟก็สำคัญเหมือนกัน ถือว่าออกข้อสอบบ่อย แล้วครูก็เน้นเยอะมาก ก็คือแบ่งออกเป็น กราฟ absorption step spectrum graph แล้วก็ action spectrum graph เดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็ความรู้เบื้องต้นที่ใช้ในการสังเคราะห์แสง คือเราต้องรู้เรื่องนี้ก่อน ก็คือพวกอิเล็กตรอนที่ถูกกระตุ้นจาก ground state ขึ้นมาเป็น excited state พวก antenna คืออะไร reaction center มีอะไร photosystem มีอะไร แบ่งเป็นอะไร ทำไมถึงต้องเป็น photosystem อะไรพวกเนี้ย การสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยจะมี 2 ปฏิกิริยาย่อยก็คือ light reaction กับ การตรึง ไม่ใช่การตรึงไนโตรเจนนะ เขียนผิด การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ light reaction ก็จะมีแบบ cyclic ก็คือเป็นวัฏจักรกับไม่เป็นวัฏจักร ถ้าเป็นวัฏจักรเนี่ยจะได้แค่ ATP อย่างเดียว ใช้เฉพาะระบบแสง1 non cyclic เนี่ยได้ทั้ง ATP กับ NADPH ใช้ในระบบแสง 1 กับแสง 2 คือแบบนี้ คือระบบแสงการlight reaction เนี่ยจะเป็นการเตรียมวัตถุดิบสำหรับสร้างน้ำตาล ก็คือ ATP กับ NADPH ซึ่งไอ ATP กับ NADPH เนี่ยจะเอาไปใช้ในคาร์บอนในการตรึงคาร์บอนเพื่อทำให้เป็นน้ำตาล นะ แล้วก็เรื่องเคมีออสโมซิสหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนี้เท่าไหร่ คือมันจะมีการสร้าง คือแบบนี้ มันจะมีการสร้าง ATP ด้วย ซึ่งการสร้าง ATP จะใช้กระบวนการเคมีออสโมซิสโดยใช้ความเข้มข้นของโปรตอน ซึ่งสำคัญมากเหมือนกัน คราวนี้คาร์บอน แล้วก็ carbon fixation จะมีอยู่ 3 ส่วน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ photorespiration ถือว่ามีอยู่ในบท ก็คือการหายใจแสง มันเป็นเรื่องต่อเนื่องจาก carbon fixation เพราะว่าเรื่อง carbon fixation เนี่ย การที่เราจะตรึงคาร์บอนได้ต้องมีเอนไซม์พิเศษ ซึ่งเป็นเอนไซม์ ซึ่งเป็นโปรตีน เอนไซม์ที่เป็นโปรตีนที่มีมากที่สุดในโลกนั่นก็คือรูบิสโก รูบิสโกเนี่ยมันสามารถจับกับออกซิเจนก็ได้ คาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดจับคาร์บอนมันโอเค เพราะมัน carbon fixation ถูกไหม แต่ถ้าเกิดมันดันไปจับออกซิเจนเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นมา นั่นก็คือการหายใจแสง คราวนี้ที่เราเรียนไปทั้งหมดเนี่ย ที่เขาเน้นๆกันเนี่ยคือพืช C3 แต่เราต้องเรียนพืช C4 ด้วย คือพืช C4 กับพืช C3 มันต่างกันตรงที่ว่าพืช C3 ส่วนใหญ่จะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ และสารเสถียรตัวแรกก็คือเป็นคาร์บอน 3 อะตอม ส่วนพืช C4 เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวซะส่วนใหญ่ และสารเสถียรตัวแรกก็คือ คาร์บอน 4 อะตอม ส่วนพืชแคมเนี่ยคล้ายกับพืช C4 อารมณ์เดียวกันเป๊ะ แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ช่วงเวลาการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์แค่นั้นเอง แล้วก็ปัจจัยที่มีผลก็ไม่ขอเน้นมากแล้วกัน ก็ลองอ่านกันดู ก็ที่เน้นๆก็อยู่ด้านบนนะ ทุกคนก็น่าจะ เห็นภาพรวมแล้วอ่ะโอเคเรามาเข้าเนื้อเรื่องกันดีกว่า นะ โอเคเนื้อเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงก่อนอื่นก็ต้อง ขอขึ้นเรื่องเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ คลอโรพลาสต์กันก่อนเนาะถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าคลอโรพลาสต์อยู่อะไรเป็นยังไงหลายคนก็จะงง พวกว่าปฏิกิริยาใช้แสงเกิดที่ไหน อะไรพวกนี้สำคัญเหมือนกันหลายๆคนยังงงอยู่ งั้นจะวาดดูแล้วกันนะ อันนี้ สมมติว่าเป็นคลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์เนี่ยจะมีเยื่อหุ้ม2ชั้นถูกไหม ให้เนี้ยเป็นชั้นนอก outer นะ ชั้นในเป็น inner เพราะคลอโรพลาสต์มีเยื่อหุ้ม2ชั้น มี DNA เป็นของตัวเองก็เลยสามารถจำลองตัวเองได้ นอกจากนี้ก็มีไรโบโซมแบบ 70S ซึ่งพบในโปรคาริโอต อ่ะไม่ขอลึกให้รู้แค่นี้ คราวนี้ถ้าข้างในเนี่ยเป็นคลอโรพลาสต์ถูกไหม ตรงเนี้ยมันจะมีช้อนตั้ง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 ขึ้นมา เป็นเหรียญอ่ะ คือไอเหรียญเนี่ยมันเกิดจากส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์หรือ inner membrane ข้างในนะชั้นใน เขาเรียกว่ามันจะมีพื้นที่มากมันก็เลยหดเป็นชั้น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  เข้าใจไหมเขาเรียกว่าชั้นกรานา จะเรียกว่ากรานุ่มก็ได้กรานุ่มเป็นเอกพจน์ส่วนกรานาเนี่ยเป็นพหูพจน์ แค่นี้แหละเสร็จแล้วคราวนี้ ไอชั้นของกรานาเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าเยื่อหุ้มเซลล์ชั้นในเนี่ยพับซ้อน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 กันเพราะว่าเยื่อหุ้มเซลล์ชั้นในเนี่ยมันใหญ่มากมันก็เลยซ้อนเป็นชั้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิว แต่ว่าแต่ละชั้นเนี่ยสังเกตว่ามันเป็นเหรียญถูกไหมเหรียญจำว่าถ้าเกิดสี่เหรียญเขาจะเรียกว่ารวมๆกันว่ากรานา เอ้ยกรานุ่มก่อนแต่ว่าหลายๆกรานุ่มก็คือ2อันนี้เขาจะเรียกว่ากรานาแทน เข้าใจนะโอเคตรงนี้อันเดียวเขาจะเรียกว่าไทลาคอย เขาจะเรียกว่าไทลาคอยและจะมีของเหลวลอยๆอยู่ข้างในเอาไว้เก็บเอนไซม์อะไรพวกเนี้ยเขาจะเรียกว่าสโตรมา แล้วคราวนี้เราจะมาซูมไทลาคอยไทลาคอยคือที่ตั้งเหรียญเหรียญหนึ่งนะ เราจะมาซูมกันดูนี่คือไทลาคอย อันหนึ่ง หลายอันเรียกก็คือการนุ่มข้างในเนี่ยมันจะมีน้ำตรงข้างในเนี่ยเขาเรียกว่าลูเมนครับ ลูเมน เป็นของเหลวเหมือนกันเพราะฉะนั้นแยกให้ออกให้ดีนะมันจะมีของเหลว2ที่ก็คือสโตรมากับลูเมนสโตรมาคือของเหลวที่อยู่ในไมโตคอนเดรีย และลูเมนคือของเหลวที่อยู่ใน ไทลาคอยด์ โอเคนะ และระหว่างไทลาคอยด์เนี่ยหรือว่าระหว่างกราหน้ากรานุ่มเนี่ยมันจะมีชั้นเชื่อมกัน มันจะมีเขาเรียกว่าตัวเชื่อมกันอ่ะเขาจะเรียกว่า stroma lamella เราอ่านในหนังสือนะ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ณตอนนี้
มีการทดลองอยู่
คราวนี้เราจะมาดูปฏิกิริยาใช้แสงกัน ปกติแล้วการสังเคราะห์แสงเนี่ย มันจะมีสองส่วนก็คือปฏิกิริยาใช้แสง การสังเคราะห์แสง การสังเคราะห์เนี่ย จะมี2แบบก็คือ Light Reaction หรือปฏิกิริยาใช้แสงกับ Carbon Fixation หรือการตรึงคาร์บอน อธิบายสั้นๆก็คือ Light Reaction เนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อสร้างวัตถุดิบในการสร้างน้ำตาลก็คือ ATP กับ NADPH แล้วก็ Carbon Fixation ก็คือการเอาคาร์บอนมารวมกับคาร์บอน 5 ที่มีอยู่แล้ว ให้กลายเป็นคาร์บอน 6 แล้วก็แบ่งเป็นคาร์บอน 3 ก็คือน้ำตาล โดยใช้ ATP กับ NADPH เป็น Reduce Oxidize กันจนได้เป็นน้ำตาล คือมันจะทำอันนี้ก่อนแล้วมานี่
อ๋อคือ
มึงช่างเหนื่อยและหิวโหย
ใส่แบบนี้ใส่แบบนี้มันเก๋ดีว่ะ เหมือนโลโซเลย
เฮ้ยเก๋าดีว่ะกระเป๋า